สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็อยู่กับเกม Gunfire Reborn
เย้
เย้ เกมนี้เป็นไงบ้างพี่ วิธีสไตล์การเล่นวิธีการเล่นอะ
ไม่รู้
co-op สี่คนใช่ไหม
ไม่รู้พี่ไม่เคยเล่นเหมือนกันพี่ก็มาเล่นพร้อมกับบิ๊กนั่นแหละวิ่งยิงแหละ
ใช่ วิ่งยิงเลยใช่ไหม
น่าจะวิ่งยิงหาของอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อไปพร้อมแล้ว
เออพร้อมแล้วก็
Let's go เตรียมพร้อม
ไป ไป
เออ นี่ไงมันมีด่านข้างล่างนี่
โอ้ มันต้องเล่นเรียงด่านไปเรื่อยๆหรือเปล่า
ใช่ ต้องบริหารของเองใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไปเลย
ยังไงต้องรอด้วย
อ๋อต้องรอเพื่อนมากด
ต้องรอให้ทุกคนกดพร้อมกันก่อน
ไป stage หนึ่ง
เริ่มต้นได้มีปืนอะไรโอ้นี่ไง
เฮ้ย ภาษาไทยด้วยยิงมาเลย เออ
โอ้สบายสบาย
เฮ้ยพี่ปืน drop
นี่ไงเอาไปเลย
อะไรปืนอะไรปืนสารเขียว
โอ้ยเกมนี้ปล่อย
Reloading
skill ตอนนี้เกมนี้ปล่อย skill ได้โคตรเท่
เดี๋ยวนะของมันด้วยกันไหมหรือแล้วแต่คนจะเห็น โอ้
พี่ใช้ระเบิดพิษไปอ่ะมันลดบ้างไหม
ลดเด็
อ่าน่าจะร่วมกันนะเนี่ย เออ
โอ้อย่างแรง400โอ้น้อยนา อะไร ถ้
skill ไออัพ perk อัพ perk อัพความสามารถ
วยที่เต็มไปด้วยอ๋อ หลังจากสไตล์นี่ดีกว่าด้วยไฟอันนี้ก็
ไปต่อไปต่อ
Let's go ไปก็หยุดเราไม่ได้เว้ย ยิงเลียงยิงยิง มาแล้วข้างบน ไฟดูฮุก ปาระเบิดไปแล้ว เฮ้ยยิงหัวยิงหัวเฮ้ยสวย
อื้อหือเนี่ยพี่มาบู๊ข้างในแล้ว
เออ อืม อืมอืม stop
เดี๋ยวเดี๋ยวมีปืน drop ข้างหลังเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนก่อน
อ้าว ผมมาก่อนแล้ว
โอ้พี่ได้
เอ้โดนพิษเสร็จแล้วโอ้
พี่ได้ปืนยิงลูกระเบิด
โอ้ เป็น sticky bomb เหรอ
ยิงเป็นลูกระเบิดเลยโอ้โห
Reloading
มี SMG อยู่ตรงนี้
อุ๊ยอะไรอะ
มี SMG อยู่ตรงนี้
Stop ไปดู
ไม่ทันแล้ว
ผมรีบมาไง นี่ มาเซ
ไปไป ไป โอ้โหปืนยิงลูกระเบิดโคตรเจ๋ง
ปื นสารพิษเว้ย อัพ perk ต่อ
ปืนแห่งสารพิษ
นี่แหละความจุระเบิดเพิ่ม จุระเบิดเพิ่มสวย ไป
คือที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้ก็คือ เราที่เห็นเล่นตัวละครซ้ำกันเพราะว่าเรายังเล่นตัวอื่นไม่ได้ใช่ไหมที่จริงมีตัวละครมากกว่านี้แน่
เออ ใช่ เราเพิ่งมา
เราเพิ่งเล่น
เล่นโอ้ reloading อ้าว ยิงกันซะแล้ว โอ้
ไปทางนู้น
กิ้วกิ้วกิ้ว กิ้ว มีอะไร drop ไหม
สนุกดีนะเนี่ย
reloading อ่ะแล้ว เฮ้ยยิงทะลุตัวเพื่อนเลย
โอ้ โอ้ตุ้มตาม
ว้าวว้าวว้าว เอ้ยระยะไกลนี่ขอให้บอกสวย
พี่บูเองเดี๋ยวพี่บูให้ เดี๋ยวก่อนนะมัน
เก็บเก็บเก็บ มาแล้ว
ไม่มีช็อป
เฮ้ย reloading กรอบผมหายหมดแล้ว
พี่มีโอ้พี่เป็นเซตสารพิษแล้ววะ
โอ้ โอ้โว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 ้ ไอ้ด้วงไอ้ด้วง โอ้โห my god
อื้อหืออื้อหือ
อะไรแล้ว อะไรแล้ว
เฮ้อ
reloading ผมเห็นช่องอัพของว่ะ มีอะไรบ้าง ขออาวุธใหม่ให้ฉัน ขอให้อัปเกรดจากตึ๊ดตึ๊ด ขออาวุธใหม่ให้ฉัน ผมได้ shotgun เลย ไม่ใช่หน้าไม้นี่หว่า อันนี้อะไร อ๋อ
ไปต่อ
ผมนี่อัพระเบิดมารัวๆไป อันนี้ดีไหมปืนกระบอกนี้
โอ้ปืนที่ยิงยิงเป็นแนวนอนเนี่ย
อ๋อปืนระเบิดบอมอ่ะ เฮ้ยนี่มัน US เอ้นี่ SMG อูซี่ตูตี
เอ้ย โต
เฮ้ยผมได้อุตูตีมาเว้ย
พี่ก็มีเหมือนกัน
Reloading อะไรแล้วปาระเบิดไปแล้ว โอ้โหโดนขึ้น แล้วอันนั้นไม่ออกให้เพื่อนอ่ะอันนั้นติด
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
นี่
นี่
ตัวอะไร
Reloading นี่มาสิ
ปลาของปลาของปลาเข้าของ
ปาระเบิด ระเบิดไปแล้ว ถึกเหรอเพื่อน ว้า
โอ้ยกระสุนหมด
ไม่มี 300ปาระเบิดแล้ว
ตายเลย
ต๊อป
พี่ตายแล้ว
ชิบหาย
มันชุบเพื่อนได้ไหม
จุบได้แต่ต้องหลีกเลี่ยง
พี่จะตายพี่จะตายแล้ว <chuckles>
โอ้ประจุบไง เยอะ ขึ้นชีพสิ มันขึ้นชีพไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้ต้องสู้บอส นี่ต้องฆ่าบอสแล้วก็ชนะตาต่อไปแล้วพี่ก็จะรอด
โอ้ยนี่ถ้าหยุดได้นี่ easy เลย
มันปืน Gatling หรือเปล่า
อะไรอะ
Gatling ข้างหลังที่ drop จากไอ้ตัวถือโล่เมื่อกี้ เนี่ยใช่หรือเปล่า
ไหน ไม่มีนี่ผมไม่เห็นผมมองไม่เห็นนะมันไม่เหมือนกันหรือเปล่า
นี่ อ๋อแสดงว่าพี่เห็นอยู่คนเดียวใช่ไหมอ๋อของ drop ไม่เหมือนกันอีก
ใช่ใช่ ถูกต้องดวงเหรอ เฮ้ย นายหลบปืนฉันอย่างนั้นเหรอ Reloading Stop กระสุนหมดแล้ว
จัดการมันจัดการมัน
มันอยู่ไหน โอ้หมายอยู่นู่น ปาระเบิดแล้วปาระเบิดไปแล้ว อุ้ย reload
การจัดการ
ปาระเบิดไปแล้วบูมบูม บูม
มีอะไรใส่ให้หมดปาเข้าปาของปาทิ้งหมด
อ่ะเอาหยิบไปยิงกบทำไมวะน่ะ บูม บูม บูมอีก บูม บูม ไอ้บูมอย่างเยอะ
แล้วปาไปแล้วยังไม่เห็นตายสักตัว
เออระเบิดเป็นระเบิดพิษหรือเปล่า Stop Stop ว้า
<laughs>
ยิงมันยิงมัน reloading Stop อ้าว skill ไม่มี หยุด โอ้โหว้าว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 อะไรแล้วอะไรแล้ว อันนี้อะไร เอาอันนี้ก่อน เอ้ยโอ้ระเบิดเต็มแล้วอ่ะเฮ้ยระเบิดเยอะๆมา ไอพี่ไม่เกิดหรอต้องเข้าไปประตูวาร์ปอ่ะ
พี่จะ พี่จะฟื้นด่านต่อไปหรือไม่ก็ต้องซื้อที่ชุบจากพ่อค้า
อ๋อ ไอผมซื้อ sniper มี Wingman ด้วยโอ้ไม่ ผมเปลี่ยนปืนก่อน เปลี่ยนเป็น Wingman
มันมีไหมมันมีไอ้ชุบเพื่อนไหม
อ้าวมี
อ่า
ไม่ทันแล้ว
แต่ตังค์หมดซื้อไม่ได้
มันมีชื่อเพื่อนด้วย แต่ซื้อไม่ได้ เป็นยังนะ
เดียวเลยพี่ ลุยคนเดียวเลย
เออมาเว้ย ตีบอสตีบอส บอสนัดแรกนายก็โหดแล้ว
จัดไปวิกคนเดียวเลยโซโล่
วิงแมนเฮีย โอ้ยิงทีละพัน มาเซ วิงแมนเฮีย ไฟเดอะโฮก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  ไฟเดอะโฮก
เลือดมันลดมองไม่ได้ <laughs> โอ้เกาะ
มันมีเกาะ โอ้เลือดอย่างหนา
ปืนไม่แรง ปืนไม่แรงเลยอ่ะ
โอ้ my โอ้ my god
ปืนไม่แรงเลยอ่ะ
อะไรครับเนี่ย มันมูฟไม่ไป
อัปเกรดบาซูก้า
อัปเกรด อัปเกรดเสร็จแล้ว
ฮ่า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 
ไอ้น้องกบเหรอน้องกบขายอะไร น้องกบขายปืนไว้
กบ แล้วกบพี่ปล่อยผ่านพี่ปล่อยเบอร์
ระเบิดทั้งหมดแล้วนี่ไงกระสุนเติมกระสุน เราก็มีซาลาเปา ที่เต็มไปด้วยอะไร ฟื้นฟูชีวิต ซื้อเติมกระสุนซื้อ ไป มาแล้ว ว้า โอ้ดูหมัดเขาดิ ลอยมาประกอบกันไหม สวย โอ
เดียวอะหาย
้ สุดยอด reload บาซูก้านี่มันดีจริงว่ะ <laughs>
โอ้ยสบายสบาย
โอ้บูม โอ้ easy reloading อ้าวอะไรเนี่ยเราเจออะไรเนี่ย
กระสุนหมดชิบหายแล้วพี่ไม่มีกระสุน
reload มันเติมเกาะ ผมเหลืออยู่ ผมมาตุก้าหมดแล้ว
ไปเติมได้กล่องกระสุนเยอะเลย
Reloading
เออ ตายแล้ว
เดี๋ยวผมกำลังอ้อมไป
ไปได้ทำมาได้ไหมทำมาไม่ได้พี่จะชุบตัวเองแล้วแหละ
จบเลยเป้ผมกำลังคิดหมาย มันไปอีกแล้ว
อย่าให้มันเติมอย่าให้มันเติม
หมดจดหมดทุกอย่าง ต้องยิงลูกน้องเอากระสุนเลย stop
หยุดไว้หยุดไว้
ลิน Stop
โว้ย
Reloading โอ้
พี่ชุบตัวเองไม่ได้แล้วนะบิ๊กระวังระเบิด
อันนี้โหลดไม่ได้ Stop
บิ๊กพี่จะตายพี่จะตายพี่จะตายตายแล้ว
โอ้ หยุด
อย่า
Stop
Stop ช่วย
ตายดิ
จังหวะนี้ครับจังหวะนี้
เฮ้ยมันไล่ผม
ตายตายครับเรียบร้อย
โอ้ อะไรครับเนี่ย
ของนี่ drop รัวๆ
ปืนนี่ drop อย่างเยอะ นี่ machine gun ละ อันนี้200 204อันเดียวกันดีกว่า เปลี่ยนอะไรไหม
ไม่มีหรอ
ความเสียหายกัดก่อน ความเสียหายจากไฟ ไปเราไปดีกว่า
ของพี่กำลังดีแล้วเอาแค่นี้แหละ